ฮัลโหลตอนนี้อยู่กับ Lis Petite นะคะ เช้านี้ไปไหน ไปทะเลจ้ะตอนนี้ตี 5กว่าแล้ว นัดเพื่อน6 โมง
มาถึงที่พัทยากันแล้วนะคะทุกคนนี่แล้วก็มีทรายด้วย
ก็คือวันนี้เรามาเช้ากันไปใช่ปะตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
มัน7 โมงมี 7:51 จะ8
7 โมงใช่ปะแล้วแบบว่า
โมง
ก็คือเรือมันจะมีรอบ8 โมงก็คือเป็นเรือธรรมดา แล้วก็
ใช่
9 โมงสปีดโบ๊ทก็เลยแบบตอนนี้ก็เลยแบบตัดสินใจอยู่ว่าจะไปอะไร
เรือธรรมดากับเรือสปีดโบ๊ท ใช่
ไปเกาะล้านค่ะ
เออ
one day trip วันนี้เราจะไปทำอะไร
ได้
เดี๋ยวเราดู
โดยกัน
เราก็ตัดสินใจได้ว่าค่ะว่าเราจะไปเรือใหญ่
ใช่ตอนที่เราจะไปสปีดโบ๊ท
จริงๆถ้าสปีดโบ๊ทมันต้องรออีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ไอ้ห่า
ความซุ่มซ่ามการลงเรือ
แพงใหญ่ไหมล่ะ
ได้แผลแล้วจ้า
นะ แต่ไม่ดีกว่านั่งสปีดโบ๊ทนะถ้าว่าเพราะสปีดโบ๊ทมันจะอย่างนี้
เออเออ
นั่งประมาณแบบ40 นาทีอะไรอย่างเงี้ยคือเต็มอิ่มกับ บรรยากาศสุดๆพูดได้เลยว่าผมเหนียวแล้วก็หน้าเหนียวด้วยค่ะตอนนี้
สภาพ คือนานไม่นานไม่รู้นะคะ แต่ว่าสภาพเพื่อนก็คือนอนไปแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เช็คก่อน
นี่เราก็ถึงแล้วนะคะเกาะล้านก็ นั่งเวลามานานแสนนานเหลือเกิน อย่าถ่ายนะคะเดี๋ยวล้มอีกนะคะรอด
อุ้ยเหมือนดาวิกาเลยอะ พูดไปกันแหละ
แกก็เกินอ่ะแกก็ให้ความหวังเกินอ่ะ
ขอเรียกรถก่อน เพราะว่าเรา จองไว้ จองรถกอล์ฟไว้ โอเคอันนี้คือเราลงแบบว่าท่าเรืออะไรอะ
ใช่
เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย เราเดินตามเพื่อนเฉยๆเราแบบ
เรา เดินตามสายสาย
เรามาเช่ารถกอล์ฟนะจ๊ะ จึงเที่ยวรอบเกาะ
โหฉันเหมือนแบบ
เหมือนคนจี
ลูกครึ่งคนลูกครึ่งหรอ
น จีนมากเลยจีน
เนี่ยค่ะตอนนี้ค่ะ
เราทำตอนนี้
เรากลับผ่านตรงไหน
สภาพ ตรงน่าจะรู้นะ
ว้าว
ก็เลี้ยวซ้าย
ไอ้ยตรงนี้ขึ้นได้ใช่ไหมอ่ะ
ว้าว
มันแบบไอ้นั่นมากเลยอ่ะ
โชเฟอร์มาเนี่ย
ไม่เอาต้นไม้
ตายเก่งแล้วนะ ตายเก่ง
พวกแบบว่าของหล่นอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออของมันอยู่ไหน
เออ มันเที่ยวเหมือนมาผจญภัย
ตัวตึงนะคะตัวตึง
แต่ว่ารถ คือแบบแรงมันไม่ค่อยมีเลยอะ ทางนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ
โอ้้ โอ้
เราอย่าตื่นเต้นสิมันไม่มีอะไร
เหี้ย เอ้ย
หาดอะไรเอ่ย
ไม่รู้เหมือนกันอยากถามคุณเลย ก็จะเป็นหาดส่วนตัวของแครอทนะคะอยากจะบอกว่าเนี่ยแครอทชื่อดื่มด่ำกับบรรยากาศที่นี่มา หลากหลายปีมากๆเลยค่ะแล้วรู้สึกว่า เออมันเป็นแบบส่วนตัวเนสมากนะคะ
เออบางทีมันก็พูดไปเรื่อยเหมือนกันนะ ก็รู้เลยนะคะว่าเป็นคนไทย
<laughs> ดูค่ะเดี๋ยวเดินเฉอีก
<laughs>
ตกหินมานี่
save ด้วย
เรื่องใหญ่เลยนะคะ
save หนูด้วย
อะไรถ่ายอะไรได้มา
มันก็เป็นอีกมุมนะคะที่ถ่ายรูปอุ้ยแต่ว่าเสี่ยงตายเหมือนกันนะเมื่อกี้คือแบบ
สวยมากเลยค่ะ พี่กุ้งถ่ายเปล่า
ระวังนะ ผู้หญิงเราไม่มีอะไรเยอะนะคะก็จะถ่ายรูปแล้วก็ พ็อปเต็ม
เราแต่ก็ได้อยู่อ่ะ
เออ
ทะเลสวยนะแบบ
สวยนี่ไงสวยมาก
ทะเลสวยเหมือนทะเล
สวยแบบไกล
ที่ ระวังโดนหนามทิ่มนะคะ
ๆอุ้ยแกมันร้อนมากเลยอ่ะแบบมันไม่มีแดดนะแต่แบบ
มันไม่มีแดดนะแต่ว่าไม่มันบังแต่ว่าร้อน
ความแบบ เออ
เฮ้ยสวยมากเลย
สวยสะบัด
เออ เออ
เออ ขอหมุนอีกรอบนึงค่ะหันหน้ามาค่ะ
เออ เออ
คือเพื่อนก็จะถ่ายรูปแล้วนี่คือสภาพเรานะคะเรา
ฉันได้กินข้าวนะแต่ว่า กำลังมากเลย
บิวตัวเองแล้วสุด ถอดเสื้อค่ะ
ฉันจะอ่านภาษาเกาหลีฟังอ่านว่า 안녕하세요 อาซึบราเอสเด อานิกุโดโตโบกิ เอ่อ พี่ชายอยู่คนเดียวใช่ไหมแล้วก็แบบ
อ่า มีมสัสๆอ่ะ
มีม
ดูดิ มื้อแรก
กินจ้าเมื่อเช้า
จะไปเรียก
ไป
สวยมากสวยมาก เฮ้ยสวย วิดีโอ
เออ
สวยมาก
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไป อีกหาดหนึ่งแต่ว่าเราจะไปกินไปคาเฟ่ก่อน เพราะร่างกายมันแบบต้องการของหวานนะคะ
ตามีไว้ทำไมแว่นไว้คาดหัวเฉยๆนะคะไม่ได้แว่นตาไม่ได้แบบว่าเอามาใช้แว่นตา
ไอ้นี้
โค้งราคาเท่าไหร่คะ
<laughs> 80 บาท
80 บาท ต้องแบกมานะ
ต้องแบกนะคะน้ำนี่คือแบบ
น้ำเท่าไหร่คะน้ำเท่าไหร่50ต้องแพงอยู่แล้วเพราะว่าเรามาเกาะเนาะ
แพงนะคะ 680นะคะ 50 มาตีหัวเจ้าของร้าน
คุย
ลอง
รอเพื่อนถ่ายคลิปนะคะ
ไป แบบ
เออไปเลยจ้า
ดินแดง พวกเรามันนักลุยอยู่แล้วเหมือนตะลุยป่า
เออ เออไปไปไป มาหาดแสม นะตอนนี้เดินบนทรายนี่คือแบบเหมือนออกกำลังกายแบบสุดๆอะเขาวิ่งบนทรายอะคือแบบน่าจะแบบว่า
แต่ว่าได้ออก
ได้แคลอรี่ลด แคล
<laughs>
เยอะเขาเดินไปไหนกันนะ
แต่ก็คือเดิน
เดินไกลมาก
กินแตงโมแล้วสดชื่น
มีเหรอ
แล้วแต่พี่
มาทะเลนี่คู่กับหวีจริงๆหวีได้ตลอดเวลาเลยนะจ๊ะ คุยไปกะเมามอยค่ะ ชีวิตเป็นยังไงนะเธอช่วงนี้ ชิวๆจิบแตงโมไปจ้ะ จ้าเป็นชุด
เขียวแล้วล่ะ
ไปจ้า
feel นักท่องเที่ยวสาวกัน
ใช่
แต่ตอนนี้คือแดดร้อนแขนร้อนมาก
ตายลุง ก็
มือฝุ่น
ตาย
Oh my god
ฝุ่น ฝุ่น โอ้ my oh my god yes oh yes oh ฮะ ไม่กลัวหรอกฝุ่น
Come to อืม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 
โอ้ my oh my god
แดดแรงมาก
หน้ามันแบบพร้อมเก็บทุกอย่าง
ก็คือฝุ่น
ฝุ่นก็คือเกาะเลยหน้ามันจะฝุ่นเกาะเลย
ก็คือแบบเกาะหน้าแล้ว
ไม่สิ
ขวาใช่ไหม
ดักแดก
ดอกแดกดอกแดก ต้นไม้สีเทาเลย
ต้นไม้ปลอมหรืออะไร
มันคือฝุ่น โอ้ย
แล้วดาวเกาะล้านเป็นยังไงน่ะ
ตอนนี้ก็มาคาเฟ่กันนะคะอุ้ยมุมนี้วิวสวยมาก ก็คือเราจะหาแบบมุมถ่ายรูปนะ แล้วก็ดูสู้ชีวิตมากนะคะ ตอนนี้ก็คือดูจึมจึม ก็คือไม่รู้จะได้รูปสวยหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูแต่ว่าตอนนี้คือเดินทางลำบากมาก What happened โอเค
อ๋อวิดีโอนี่ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว
อย่างนี้เดียวค่ะ
อีกนิดเดียว ขอร้องอย่ามีตัวอะไรเลย วิ่งเลย
กลัวมาก มาหามุมแป๊บ มุมตรงเนี้ยแกก็แบบเชิดไปอุ้ย แต่ตอนนี้คือผมกูไม่ได้ละ ไอ้เนี่ยมุมนี้สวยมากเลยอะ
จ้ะได้ที่แล้วก็ถ่ายนะคะอ่ะแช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 ะนะจ๊ะเช็ครูปบ้างนะเออเอาไปจ้ะเออได้กี่รูปแล้วเนี่ย100รูปแล้วบ้าง
ใช่หรอ ลืมอะไรอ่ะ อ้าว โอเคแป๊บนึงมาอ่ะ ถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปก่อน
1 2 3แชะแชะแชะอ่ะกระโดดอ่ะไม่กี่วินะคะ100รูปแล้วจ้าไปจ้า
เลิศมากค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ารูปจะเป็นยังไง
แต่ย่า
ก็คือเที่ยวเรา
แห้งเกิน
คืออะไรไม่รู้ ต้องได้รูปนะจ๊ะ มือถ้าเป็นไม่ได้กูอยากนอนตรงเนี้ยแล้วก็ได้ <laughs> คืออยากได้ภาพมากนะคะ ก็คือจะเป็นอย่างนี้ มาทะเลไหม ไม่ มาทำคอนเทนต์ มาทะเลมาทำไม ไม่เล่นน้ำ สู้ชีวิตมาก ใช่เก่ง เดินถึงเวลาเดินแล้วค่ะ Let's go ทางนี้ เนี่ยเขาบอกให้ไปทางนี้ค่ะ ใช่
รู้แต่ว่าเขาปิดหรือเปล่าอ่ะ
ขึ้นไม่ได้
ฮะ
มันไม่ได้ปิด คือไม่คือดูในรีวิวอ่ะเขาให้บอกว่าให้ไปทางนี้ ใช่ หนูดูในรีวิวอ่ะ
อย่า
เอ้ย เอาเร็ว ใช่ มันไปทางนี้ ชัวร์ เพราะดูมาแล้วดูรีวิวมา
น่ากลัว
เราจะไปข้างหน้า
น้องหลอกมาฆ่าใช่ไหมอ่ะ
บ้า มานะครับ ดึงผู้นำทางคือเรา สีแดงไปต่อค่ะ
ที่เขามีผูกผ้าไว้
รอเพื่อนก่อน อะไรสภาพ
ตรงนี้จริงปะเนี่ย
เจ๊เห็นไหมเนี่ยทางคนเดินเนี่ย จะเดินไกลอยู่ ไปไปละ เสร็จเราก็จะหอบนะ เราชิวๆนะคะ เอ้ยมึงถ่ายรูป ถ่ายรูป <laughs> ฟิลป่า เดินดีๆนะ บอกตัวเอง พี่ซันนี่หอบเราเปล่า เขาไปทางไหนอะไปทางนี้แหละ พูดเองตอบเอง เพื่อรูปที่สวยงามค่ะ จะถึงแล้วค่ะ อุ้ยแสงมา มันใช่เลย แสงมาเพื่อเรา สวยดู ให้ดูวิวจ้านะ ข้างบนวิวสวยไหม เหมือนกัน
เดินขึ้นมาสูงขนาดนี้ก็ไม่พลาดนะคะที่จะถ่ายรูปนะคะเช็คไป บีบไปจ้าเอาแบบนี้แบบนั้นแบบนี้รูปเป็นล้าน
ขากลับก็เหนื่อยเหมือนเดิมนะคะ จากสภาพที่ ขึ้นมาเท่าที่เห็น ไปจ้า
มันมีสิทธิ์ที่จะแบบว่าสไลด์ได้
เออกูก็กลัวมึงรอรับกูด้วย
นะ
แครอทเดินดีๆอย่ามัวแต่ดูคลิป แข็งมากเฮ้ยฉันถ่ายทันนะแต่ถ่ายรูปที่สวยนะ ก็ต้องทนปวดขานิดนึงนะ ทำไมเดินลงมันเดินนานกว่าตอนขึ้นกันเนี่ย ไป 5:30แล้ว
ใช่
สปีดโบ๊ทหมดตอน6 โมง ชิวๆอยากกลับสปีดโบ๊ทแต่ว่าแบบ นั่นแหละก็ กลับเรือใหญ่อีกแล้ว
นั่ง
เพราะว่า
เรือสปีดโบ๊ทหมด
สปีดโบ๊ทหมด แล้ว one day trip สภาพ oh my god ได้ก่อนละ แล้วดูสภาพอากาศ แสงแดด ไม่มีให้เลย เอ้ยมันก็6 โมงแล้วนี่ อะไรของฉันวะจบคลิปให้หน่อยค่ะ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่รู้ ถ้าเธอไม่ชอบ ก็
เรื่องของเธอจบ
เรื่องของเธอ
วางไปเลยจ้า ก็มันเห็นมีซันนี่ว่ะ end credit ไปเลย